เดี๋ยวผมจะมาขอโชคนะครับ กับพญาจอมปลวกนะครับ มองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนนางเงือกนะครับ มองดูลงมาด้านล่างก็เหมือนหางนะครับนี่ จุดแล้วติดแล้วไม่เป็นไรนะครับ ท่านคงไม่ว่านะครับเพราะจุดติดแล้ว เจ้าที่เจ้าทางพญาจอมปลวกที่นี้แต่ตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา พระภูมิเจ้าที่หากลูกหลานทำอะไรผิดพลาดไปโดยไม่ตั้งใจก็ดี โดยเจตนาก็ดี วาจาด้วยใจด้วยอะไรก็ดีนะครับ พูดหลุดไปก็ต้องขออภัยนะครับ ขอให้ลูกหลานนะครับ ได้โชคจากเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็จะได้ทักจะได้ทวงด้วยสา ดินแข็งนะครับ ปัก สูงมากนะครับ ส่องสูงๆคงจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราส่อง ที่ต่ำๆแล้วกันนะครับ โอ้สูงจริงๆนะครับ สูงพญาจอมปลวก ใหญ่เลยนะสูงท่วมหัวผมเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูจุดนี้แล้วกัน แถวๆนี้เอาเผื่อท่านใดจะเห็นเป็นตัวเลข ถ้าเห็นก็ลองดูนะครับ ลองลองนำไปลุ้นดู ลองนำไปลุ้นดูนะครับ ลองนำไปลุ้นดู มันก็ดูได้เป็นได้หลายตัวนะครับ ผมไม่ได้แป้งมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ส่องตามนี้เลยนะครับ ส่องหาตัวเลขนะครับ ส่องหาตัวเลขกับจอมปลวก ลดเสียงดังนิดนึงนะครับ อืม มันอยู่ที่จินตนาการนะครับ มันเลขหลายตัวเลยนะครับ เจ็ดห้าสี่ห้า ทำไมมันขึ้นชัดนะครับ มันตรงกับทะเบียนรถผมอีกแล้ว ทำไม ผมว่าไม่ใช่ว่าผมชอบสี่ห้านะครับ เห็นจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นี่ เจ็ด นี่เจ็ดสามนี่ เจ็ดสาม สาม สามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ สามห้า สามห้าก็ใช่นะครับ สามห้าเจ็ดห้า เจ็ดสามนะครับ สามห้าเจ็ดห้า เจ็ดสาม ดูนะครับ ดู ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะผมเดินดูตัวเลขนะครับ เผื่อ เผื่อจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะครับ ผมย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมจะว่าผมพามาส่องจอมปงจอมปลวก นะครับธูปก็ใกล้จะหมดแล้ว ดูนะครับ ดูนะครับนี่ แต่ว่าเลขสามมันก็ชัดนะครับ สามเจ็ดนี่ สามเจ็ด สามห้า สามสี่ สี่ ตัวนี้เป็นเลขสี่ก็ได้เลขเจ็ดก็ได้นะครับ นี่ชัดจริงๆ ผมเห็นจริงๆนะครับ ผมไม่ได้อิงนิยายหรือว่านำเรื่องตลกขบขันมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ผมก็ย้ำอยู่เสมอว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครเห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวผมบอกว่า สามเจ็ดห้า มันจะออกนี่นะครับ แต่ว่าให้เป็นแนวทางนะครับ ไปดูหลายๆที่นะครับ แต่ละงวดผมจะเดินทางไปหลายๆจุดนะครับ ผมจะมีการ ให้เห็นตัวเลขนะครับ ไปดูตัวเลขนะครับ มันชัดจริงๆนะครับ นี่ชัดจริงๆนะครับ นี่สามเจ็ดนะครับ นี่ พญาจอมปลวกนี่ เหมือนนางเงือกเลยนะครับ สามเจ็ด สามห้านะครับ ชัดนะครับ ชัดชัด ชัดมากเลย ชัดจริงๆ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เห็นเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ว่ามุมนี้ผมเห็นเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้า สามเจ็ด เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูมุมนี้นะครับ มุมนี้ มุมนี้ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เลขเจ็ดเยอะ ไอ้เจ็ดเจ็ด เห็นนอกเหนือจากผมไหมครับ ที่ว่าผมเห็นฝั่งนั้นนะครับ ผมเห็นเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ สี่ห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า สี่ห้า ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปดูนะครับ